เจอดาราไต้หวันมาพักโรงแรมเราครับ ไปดูกันว่าเขาคือใคร สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ Hello，大家好，我们是夏恩夏德，来自台湾的演员。
我是夏德，他是夏恩，哥哥弟弟。
双胞胎看得出来吗？
สวัสดีค่ะ มาจากไต้หวันนะคะ และนี่ก็คือคุณเซี่ยเอินกับเซี่ยเต๋อ
夏恩，
หล่อไหมครับหล่อไหมครับงั้นเดี๋ยวเราจะพาเขาไปแนะนำห้องกันดีกว่านะครับ
走一种高级的路线。
对啊。
จุดเด่นในห้องนี้นะครับผมก็คือเราจะใช้เตียงกับหมอนนะครับของสเปคโรงแรม 5 ดาวเลยครับผม
我已经感受到了，
Yeah.
非常舒服，很
怎么样怎么样
I feel it.
棒，很棒，很棒。
<laughs>
เตียงนุ่มมาก
选
เรามีเครื่องฟอกอากาศไว้ให้บริการด้วยครับผม
啊，有它非常的清新的感觉。
มันทำให้รู้สึกว่า air fresh ขึ้น
สมาร์ททีวีนะครับผมรองรับ Netflix แล้วก็ YouTube ครับผม
YouTube、Netflix 都 可以看。
Yes, yes.
很 重要。
Yes, กาแฟ Starbucks นะครับทานฟรีทุกห้องเลยครับผม
哦，有 Americano 跟 Latte，
Yes.
每住一天都有吗？
ทุกคืนมีหมดเลยใช่ไหมคะมีบริการ每天
มีครับ
哦。
ใช่ครับผม
都有每晚都有
อันนี้ผมกำลังลืมบทครับ ชอบเมืองไทยไหมครับผม
你们喜欢泰国吗？
哦，非常喜欢，我们来这边旅游很多次了。
ชอบมากเลยค่ะมาเที่ยวหลายครั้งมากๆเลย
อ๋อ ชอบอาหารไทยนี่ทานอะไรบ้างครับผม
喜欢吃什么的呢？
嗯，ข้าวมันไก่
อ
啊，
<laughs> อร่อยอร่อย
าข้าวมันไก่
ไก่ย่างส่ง单
โอ
ผัดไทย้ทองอิงคง
ไก่
ต้มยำกุ้ง
ทองยังคงทองยังคง
Yes.
Do you like ผัดไทย
ใช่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 อร่อยมากอร่อยมาก
อา อร่อยมาก
อร่อยมาก
<laughs>
然后我们听说这里是不是有很厉害的 special menu？
เหมือนได้ยินมาว่าที่เนี่ยมีของดีของเด็ดก็คือเจ้าราดหน้าหมูใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
哦，好期待啊！
ไปลองกินเลย
Can't wait! I wanna try.
เดี๋ยวเราพาพวกเขาทั้งสองคนครับไปทางล่างกันครับ
หุยแล้ว
เขาจะอยู่ห้องนี้นะครับ
星巴克配special menu，Let's go.
16 ครับ เดี๋ยวไปดูตอนต่อไปคลิปหน้านะครับ